สวัสดีค่ะ สะพานบุญรามอินทรา วันนี้พาทุกคนมาดูรีวิวไฟหยดน้ำค่ะสำหรับประดับตี่จู่เอี๊ยะนะคะ เดี๋ยวเทียบให้ดูเลยนะคะ เป็นไฟนิ่งสีใส แล้วก็ไฟเต้นสีสันค่ะ ด้านซ้ายนะคะเป็นไฟนิ่งค่ะ เป็นรุ่นสีใสล้วนเลยนะคะ ไม่ได้กระพริบนะคะ จะนิ่งติดแบบนี้ ส่วนด้านขวาเป็นไฟกระพริบนะคะ เป็นเหมือนแบบประดับต้นคริสต์มาสนะคะ เป็นสีสัน ต้องเปิดสักพักหนึ่งนะคะ มันจะไม่ได้กระพริบในทันทีนะคะ เนี่ยต้องรอสักครู่หนึ่งนะคะ เทียบให้ดูเลยนะคะ มี 35 ดวงนะคะ รายละเอียดสินค้าอาจเปลี่ยนไปตามโรงงานผู้ผลิตจัดมาให้ที่ร้านนะคะ มีช่องเสียบปลั๊กต่อด้วยนะคะ ท่านใดสนใจสินค้าก็ทักสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ไลน์ร้าน @saphanboon109 ค่ะ ส่วนราคาทุกชิ้นทั้งร้านดูหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะคะ www.saphanboon109.com ค่ะ